สวัสดีครับ วันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับ ก็พามาพบกับครอบครัวชาวนามืออาชีพ นะครับ ของคุณลุงทองคำและคุณแม่สีดานะครับ ปัจจุบันท่านทั้งสองเนี่ยอายุ 57 ปีแล้ว
ครับผม
แต่ว่าสามารถยังทำงานได้อย่างแบบมีความสุขนะครับ
ครับผม
ชาวนาวันหยุดก็เลยอยากจะสอบถามถึงแนวทางในการทำนาที่ลดต้นทุน แล้วก็มีความสุขด้วย
ครับผม
ค่ะ
ครับ การ ทำนา แบบลดต้นทุนนะครับในเมื่อเราอายุนักนะครับเราก็ต้องมีเครื่องไม้เครื่องมือมาทำนะครับเครื่องไม้เครื่องมือถึงจะมีต้นทุนอยู่นะครับ เราก็เอาส่วนอื่น มาชดเชยนะครับเช่น เดี๋ยวนี้ผมก็เลี้ยงควายนะครับเลี้ยงควาย ก็ลดการลดต้นทุนก็คือ ผมหญ้านี่ผมจะมาพ่นยานะครับผมจะตัดเอามาให้ควาย แล้วก็เอาขี้ควายน่ะ มามัก เป็นปุ๋ยใส่นาแถมกำนะครับนี่ก็ลดต้นทุนไปอย่างหนึ่งนะครับแถมอย่างหนึ่ง การปราบหอยเชอรี่นะครับหอยเชอรี่ระบาด ทุกคนมีปัญหาแต่ผมบ่มีปัญหานะครับผมก็ใจเป็ด นะครับใจเป็ด ในการ กินหอยนะครับเพื่อที่จะลดต้นทุน เรื่องการใจยาปราบหอยนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ไข่มันนะครับไข่มัน ก็ขายแล้วก็ เอามาชดเชยตีว่าซื้อเครื่องมือ นะครับซื้อเครื่องมือในการทำนาก็คือ รถแทรกเตอร์แล้วก็รถปลูกนะครับ แล้วแถมอย่างหนึ่ง ชดเชยเรื่องปุ๋ย นะครับปุ๋ยก็ ผมมีแหนแดง นะครับที่มาช่วย สร้าง ออกซิเจน ให้กับต้นพืชต้นข้าวนะครับผมก็ปล่อยแหนแดงในนาผมแหนแดงมีประโยชน์หลายอย่างนะครับแถมอย่างหนึ่งก็คือเป็นอาหารเป็ด จ้านยอดเลยนะครับเป็ดชอบขนาดนะครับ ในเมื่อเป็ดผมเนี่ยมาได้ปล่อยนะครับ เข้ามันต้นน้อยอยู่ผมก็แหนแดงนะครับมาปล่อย ในสระของผมนี่ในบ่อปลาของผมบ่อน้ำผม ที่ปล่อยเป็ดนะครับเป็ดก็จะสามารถที่จะกินแหนแดงนี่นะครับ แล้วก็พร้อมกับเขาก็คืออาหารมันก็ผสมผสานกันนะครับไข่ตลอดครับบ่มีหยุดนะครับไข่ตลอดก็เป็น ตี ดีครับแหนแดงก็ดีนะครับช่วยตั้งพืชแล้วก็สัตว์ด้วยนะครับอันนี้ก็การลดต้นทุนของผมนะครับเรื่องสวนต่างๆนี่ก็ผมก็ปลูกนะครับมีหน่อไม้ มีกล้วยนะครับมีพริกมะเขือ แตงกวาอย่างต่างๆนะครับ จะไคร้ขิงข่านะครับอันนี้ก็ บะเขือพวงอย่างต่างๆนี่ ผมก็ปลูก
ต้นพะลุมต้นชะอม
นะครับ พวกนี้ชะอมนะครับ
ชะอมก็ขายได้วันหลายแล้วเนี่ย
ชะอมนี่ก็ขาย นะครับหลาย กิโลละ100 บาทชะอมนะครับแล้วก็ ผักเสี้ยวตรงห้องเนี่ย
ผักทรงโค
ผักทรงโคทรงโคก็ ปลูกนะครับปลูกรอบนานะครับก็ขายได้อันนี้ก็
ขายได้
วันหนึ่งก็ได้หลายตังค์อยู่นะครับก็ชงโคกับผักละนะครับก็ครบวงจรก็มีความสุขครับ ในเมื่อ เฮามาอยู่สวนนี่เขาก็เพลิดเพลินไปนะครับ ก็เลย คำว่าแก่นั่นก็ คำว่าอายุนั่งก็ลืมไปเลยนะครับเขาทำงานอีกก็ม่วนนะครับก็มีความสุขครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ครับครับ